ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ แม่ออง Channel เนาะวันนี้จะพาแม่อองจะพาเพื่อนๆมาเพาะหมากลูกหมากนะคะ ลูกหมากที่เราเอาไปเคี้ยว แม่อองจะเพาะไปขายนี่นะคะ เห็นไหมคะสุกเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวจะเพาะนะคะ เพาะง่ายๆนะคะ อันนี้ดูข้างหลังเห็นไหมคะต้นทุเรียนแม่อองถอนหญ้าให้เขา ตัวนี้ก็เลยวันนี้ว่างก็เลยจะมา เพาะหมากให้เพื่อนๆดูนะคะเพาะยังไงให้ขึ้นนะคะ ตอนนี้แม่อองก็เตรียมนี่ ดูนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องก่อนเตรียมบ่อทราย เอาทรายใส่นะคะ เอาทรายใส่เดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกหมาก เรียง ลูกหมาก เรียงลูกหมากเสร็จแล้วเราก็จะเอาทรายกบอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆก็ คนไหนเพาะไม่เป็นก็มาดูนะคะเพาะไม่ยากนะคะแต่ว่าเราต้องใช้ ดินทราย แม่อองก็ทำเสร็จแล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากจะเพาะขายก็เพาะได้นะคะ นี่แม่อองเพาะได้ เห็นไหม อันนี้เราออกมาใส่ถุงแล้ว ใส่ถุงดำไว้ นี่นะคะ เราจะเพาะ จากดินทรายก่อนนะคะ เพาะจากดินทรายแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ลักษณะของเขาก็จะออกราก มาเต็มเลย นี่ ง่ายๆนะคะเพื่อนคนไหนอยากจะเพาะ ก็เพาะได้นะคะ อันนี้ แต่แม่อองจะ พาเพื่อนๆทำดูเนาะ มาค่ะเพาะกันเลย แม่อองจะ ทำให้ดูนะคะแล้วก็เอาลูกหมากมา ไม่ต้องเอาอะไรเขาออกหรอก คว่ำหน้าลงนะคะ ตะแคงก็ได้คว่ำก็ได้ แต่ว่าตะแคงเขาจะขึ้นง่ายนะ ที่แม่อองทำ เรียงเขา ตามทรายไปเลย เราก็ทำเหมือน เราเพาะ ลูกมะพร้าว ไม่ต้องไปผ่าไปทำเอาจุกเขาออกนะคะ เขาจะหลุดของเขาเอง เรียงไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวแม่อองขอเรียงให้เสร็จก่อนค่อยมาดูเพื่อนๆค่อยมาดูนะคะ เพราะว่าก็จะนานอยู่นะคะ หลังจากเรียงเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ นำ ทรายมาใส่นะคะ ใส่ทรายกบข้างหน้า อันนี้แม่อองใช้ทรายที่เคยทำมาแล้วจะมีลูกเก่าอยู่ เราเก็บลูกเก่าออกหน่อย เราต้องกบทรายก่อนนะคะ เอาไว้ให้เขามีความชื้น แล้วเขาก็จะงอกออกมาอันนี้ ไม่ง อกแล้วมั้ง ลองแกะดูก่อน มันจะงอกเลย ลักษณะเหมือนจะงอกเลยนะ เอากำลังจะงอกเพื่อนๆเอามาทำของเขาเสียเลยนี่กำลังจะงอกเนาะ เอาไว้ด้วยกันนี่แล้วไป แม่อองว่าเขาไม่งอกแล้วตัดออกเลย เขาใช้เวลา6 เดือนนะคะ กว่าเขาจะงอก ก็นานอยู่ ลองไปเอาทรายมาอีกก่อน นี่ก็ นี่นะคะ ก็นำน้ำมาลดแต่นี้ทรายแม่อองเปียกแล้วแม่อองไม่ลดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะชื้นเกินไป เสร็จแล้วเราก็ เอาทิ้งไว้อย่างนี้ถ้ามันแห้งเราก็ลดน้ำมั่งนะคะ พอได้6 เดือนนะคะเขาก็จะงอกออกมาอย่างนี้นะคะ งอกออกมาอย่างนี้แม่อองก็จะ ย้ายที่เขา มาใส่ถุงดำนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ถุงดำ วิธีใส่ถุงดำก็ไม่ยากนะคะ ก็อันนี้ออก เดี๋ยวแม่อองทำให้ดู นี่ เราก็นำต้นกล้าของเรานี่มาใส่ นะคะ เอา ดินที่เราผสมไว้แล้วมาใส่ อันนี้เราใส่เราจะเอาไปจำหน่ายนะคะ เราไปจำหน่าย จับไว้แล้วก็ใส่ดินลงไปรากเขายาวแล้ว อันนี้แม่อองไม่ใส่ถุงมือนะไม่ถนัด ห้ามดราม่าเนาะ ไม่ถนัดถุงมือ นี่ใส่ลงไป รากเขาเยอะ 6 ถึง 7 เดือนนะคะเขาจะ งอกใช้ได้ อันนี้แม่อองเพาะตอน 1 ธันวาโห6 เดือน 7 เดือนนี้แล้วมั้ง1 ธันวา 64เสร็จแล้วก็ใส่นี้ ต้นของเขา ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแม่อองทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาส่องให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะ นี่แล้วก็ ปลูกหมากเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเราเพาะใส่ถุงดำนะคะ ใส่ถุงดำเราเอาออกมาจากที่ แม่อองเพาะให้ดูตะกี้นี่เนาะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆเข้ามาชมแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เราเพาะเสร็จแล้วนะคะ นี่ใส่ถุงดำเสร็จแล้ว ที่ว่าแม่อองเอาออกมาจากที่ว่าเพาะใส่ทรายไว้เนาะ ให้เพื่อนๆดูว่าเพาะหมากทำยังไงเอามายังไงขึ้นไหม วิธีเพาะ ค่ะ ถ้า เพื่อนๆมีทรายที่ว่าก่อสร้างที่บ้านเหลือ เราก็เอาลูกหมากไปถมไว้เลยนะ ถ้าทรายเราที่ไม่ได้ใช้ อันนี้แม่อองซื้อมาโดยเฉพาะเลย2กระสอบ กระสอบละ40บาท2กระสอบก็80บาทนะคะ80บาท แล้วก็ลูกหมากของเรามีเอง แล้วก็ถุงดำ วิธีเพาะมันก็ไม่ได้ใช้เงินอะไร แต่เวลาเราจะเอาออกขายเราก็ซื้อถุงดำมาใส่อย่างนี้นะคะ ใส่ถุงดำแล้วก็เอาออกจำหน่ายได้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ การเพาะหมากขึ้นแน่นอนค่ะ นี่ ลองส่องนี่นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเนาะ อันนี้ใส่วงท่อเนาะ ใส่วงท่ออย่างนี้จะง่ายดีนะคะ นี่ทิ้งไว้ประมาณ6เดือนนะคะ 5 ถึง 6เดือน เราถึงจะเอาออกมา อันนี้แม่อองเอาออกมานี่7เดือนแล้ว เพราะว่า ไม่มีเวลาสักทีก็เลยปล่อยก็เลยสูงไปหน่อยนึง ใบแขกอย่างนี้แล้วก็ออกมาได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะเพาะหมากให้ดูแล้วก็ออกใส่เพาะขึ้นแล้วออกจากใส่ถุงมาแล้วก็มาใส่ถุงดำเตรียมขายนะคะแม่อองจะขาย3ต้นร้อยนะคะ ต้นละ35บาทเนาะ3ต้นร้อย เดี๋ยวก็จะออกไปตลาดนัด ไปขายนะคะ อย่างนี้เราก็มีรายได้แล้วเนาะแค่เพาะหมากคราวนี้ลูกหมากของเราเยอะ บางทีเคี้ยวไม่หมดขายไม่หมด มันก็แก่สุกเราจะเอาทิ้งไว้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เราก็เลยมาเพาะให้เพื่อนๆดูจ้าสำหรับวันนี้ สวัสดีก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ